สำหรับยาสระผมในท้องตลาดนะคะ หลายคนได้หาข้อมูลและเห็นว่าจะทำให้ผมขึ้นลดปัญหาศีรษะล้านนะคะทำได้จริงไหมนะคะหมอก็ขอตอบว่าจริงๆแล้วอะค่ะยาสระผมเนี่ยมันมีหลายกลุ่ม บางกลุ่มเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่ลดการอักเสบของเส้นผม หรือบางกลุ่มเป็นกลุ่มปรับสภาพเส้นผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลดศีรษะมันลดศีรษะแห้งนะคะ หรือลดปัญหาหนังศีรษะต่างๆนะคะ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับปัญหาของคนไข้นะคะ ว่าแต่ละคนมีปัญหาแบบไหนนะคะ ถ้าบางคนที่มีปัญหาเรื่องของศีรษะแห้งมากๆจนทำให้ผมร่วง หรือบางคนที่มีปัญหาเรื่องศีรษะอักเสบมากๆจนผมร่วง ยาสระผมบางกลุ่มก็พอช่วยได้นะคะ มันจะช่วยได้ในระยะต้นก็คือสำหรับคนที่มีปัญหายังไม่เยอะมากนะคะ แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่เริ่มมีปัญหาเยอะแล้วนะคะ ยาสระผมเนี่ยจริงๆอาจจะยังไม่ค่อยเพียงพอนะคะแต่อาจจะต้องใช้กลุ่มที่มันช่วยรักษาได้มากกว่านั้น หรือตรงจุดกว่านั้นนะคะ เพื่อรักษาปัญหานั้นให้ดียิ่งขึ้น หรือให้หายไวหรือเห็นผลชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นโดยสรุปแล้วค่ะ มันมีส่วนช่วยได้บ้างเล็กน้อยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหายังไม่เยอะมาก แต่ว่าสำหรับใครที่มีปัญหาเยอะมากแนะนำให้มาเจอหมอดีกว่านะคะ จะได้รักษาให้ตรงจุดนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องเส้นผมนะคะ มาปรึกษาที่ BLS Hair Center ได้เลยนะคะ แล้วไปพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ